เส้นยากิโซบะนะคะ เข้าไมโครเวฟนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ ห้าร้อยวัตต์ ใส่น้ำมันค่ะ ใส่เส้นยากิโซบะนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราผัดนะคะ ให้เส้นมีความหนึบนะคะ หนึบนิดหน่อย เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ มีสีแบบนี้นะคะ โอเค ให้เส้นมีความหนึบนิดหน่อย แล้วก็ใส่จานแยกไว้ ก็ทำไข่ดาวนะคะ โอ้ ไข่ญี่ปุ่นนะคะ สดมากเลย แล้วก็ปิดฝาไว้นิดนึงนะคะ ไปนะคะ ผัดกระเทียมก่อนนะคะ ให้หอม ใส่หมูสับนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่แหม่มจะใส่ซีฟู้ดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะใส่ผักลงไปผัดนะคะ ใช้แครอทแล้วก็กะหล่ำปีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ถั่วงอกที่หลังค่ะ ใส่ถั่วงอกนะคะ ก็ใส่เส้นลงไปนะคะ ใส่เส้นลงไป แล้วท่านี้ก็เบาไฟนิดนึงนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ อุยสตาซอสหนึ่งช้อนโต๊ะ ชิโรดาชินะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ อุยสตาซอสหนึ่งช้อนโต๊ะ ชิโรดาชินะคะ นิดหน่อย โอเค แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ อืม น่ากินจังเลย แล้วก็เร่งไฟเลยค่ะ เร่งไฟแล้วก็ผัด พ่อแว่นนะคะ ให้ใส่ผักเยอะๆนะคะ ก็นี่ค่ะ ผักเยอะ ถูกใจเลยค่ะ ผักเยอะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จัดใส่จานค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เทใส่จานเลย โหเยอะมากนะเนี่ย ผัดหนึ่งถุง ใส่ถั่วงอกนะคะ ไปหนึ่งหนึ่งถุงเลยนะคะ พ่อแว่นอยากกินผัก โอเค ใส่ไปเยอะๆ ว้าว แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะโรยคาซึโอบุชินะคะ ปลาแห้งค่ะ นี่ ปลาแห้งนะคะ เดี๋ยวนี้เครื่องปรุงที่ไทยอะไรก็มีขายนะคะ สั่งในแอปเขียวได้เลยนะคะ โอ้ เสร็จแล้วค่ะ มีไข่ดาวด้วยนะคะ ใส่เป็นท็อปปิ้งข้างบนด้วยนะคะ มากินข้าว เอาน้ำซุปด้วยใช่ไหม
ไม่กินน้ำนะ
อ่า
เดี๋ยวパパ一生懸命食べるから。ノアのために。ママが作ったご飯を。よし。いただきます。แม่มากินเหรอ
ไม่กินเลย เดี๋ยวแม่ทำน้ำซุปให้
โอ้โหพอกินก่อนนะโอ้ประมาณนี้ไม่สบายอืมเอาหน่อยมีไหมเอาหน่อยอ่ะ
มีใส่สาหร่ายด้วย
อ๋อเอาหน่อยข้างบนอ่ะมาสิ
ค่ะ แล้วก็โรยสาหร่ายสีเขียวลงไปด้วย
ใส่เยอะๆเลยเนี่ยโอ้โหใส่เยอะๆเลย
ว้าว
กินก่อนนะ
อืมเนาะ
いただきますโอ้โหไข่แบบนี้นะแม่มากินเหรอ
อืมกินเลย
อืมอร่อยนะ
ว้าว
อืม
เดี๋ยวแม่เอาซุปให้
อืมอืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผัดคะน้า
อืมอร่อย
เดี๋ยวเอาซุปให้
อืม うん。
อร่อยใช่ไหม
うん。อร่อยนะ อืม อืม
โนอากินสเต็กหมดยังลูก
うん。美味しかったよ。
ว้าว น้ำซุป
食べたかったかな、もう。
大丈夫。
อ่ะพ่อ
たまらんな。
น้ำซุปไหม
こんぱの
อ่ะว้าระวังโดนพี่จิลูก
โอ้ยร้อนไป
เป่าก่อนสิ
ลองลองวางก่อน
อืม
ไม่มี
หนุ่มหน้าขาวอยากกินอะไร หนุ่มหน้าขาวอยากกินอะไร กินเคี้ยวๆไหมจะกินเคี้ยวๆไหม โอ้โห พี่จีกินอย่างเร็วเลยอ่ะ
แม่ทำไม่ได้ยังอ่ะ
อือหือ นี่ค่ะ วันนี้พ่อแว่นก็กินง่ายๆนะคะ ผัดยากิโซบะนะคะ สูตรนี้ใส่เครื่องปรุงแค่สามอย่างเองก็จะอร่อยแบบง่ายๆนะคะ เวลาหาซื้อเครื่องปรุงก็แคปรูปไปแล้วก็ไปหาซื้อได้เลยค่ะ หรือว่าเข้า Google ก็ได้ เอารูปถ่ายใช่ไหม แล้วเขาก็จะบอกสถานที่เองว่าที่ไหนมีขายค่ะ นี่พ่อแว่นก็กินกับสาหร่ายแผ่นด้วยนะคะ อืมอร่อยแบบง่ายๆค่ะ